สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ อันฮกๆนี่คือ ไอ้มันนา ที่ป้าแมวปลูกเดือนมิถุนายนที่มีน้ำขังในไฮ่นาตรงนี้ มาเบิ่งต้นลำเพิ่น ที่บ่ทันได้ขุด กะสิส่ำนี้ละ บ่รู้ว่าเป็นต้นเป็นลำเป็นพันธุ์ได้บ่ ดูไว้ ดูไว้ เดี๋ยวตอนขุดป้าแมวจะพามาเบิ่ง บ่แน่เด้อ ต้นน้อยๆ กายเข่าขึ้นมาหน่อยนึง เฮ้ย ขุดขึ้นมา ลำส่ำต้นขานี่เฮ็ดจั่งใด <laughs> มหัศจรรย์ มันนาป้าแมว <laughs> ต้นน้อยกว่านิ้วก้อยอีกติ ถ้าเบิ่งตอนขุดขึ้นมาติ ส่ำต้นขาพุ้นละติ <laughs> ความหวังเนาะ มโนไว้ก่อน เดี๋ยวตอนขุดเฮาจั่งมาเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะ เบิ่งต้นเบิ่งลำเบิ่งสภาพเพิ่นแล้ว เป็นตาได้จักบาทเนาะ ติดตามต่อไป ไถแล้ว ขุดแล้ว เห็นบ่ เหลียวเห็นหัวมันบ่ <laughs> โอ้ย มันนา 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 ปลูกต้นเดือนมิถุนา ไสล่ะ <laughs> ไสหัวมันนานั่น <laughs> โอ้ย สมกับต้นน้อยอีหลีเนาะ หาเบิ่งไสล่ะ พาเบิ่งไสจั่งสิเห็นหัวมันนา <laughs> น้อยๆจั่งซี้ก็พาหมู่มาเบิ่งว่าติ เอ้ย น้อยๆก็ขายราคาเดียวกันกับหัวใหญ่ๆเด้อ <laughs> สิเอาหยังเทียบให้เบิ่งนอ <laughs> เอาเทียบหยังนอ เทียบนิ้วมือ เทียบนิ้วมือป้าแมว <laughs> โอ้ย ส่ำโป้มือว่ะ <laughs> เก็บเอาหลายๆหัวก็จะได้พอเข่งสองเข่งอยู่ดอกติเนาะ <laughs> เพิ่นก็อยากเป็นหัวอยู่เด้ เนาะ เบิ่งทรงอันระบบรากเพิ่นแหม นั่นน่ะ ระบบหัวเพิ่นก็อยากแตกออกอยู่ แต่ว่าก็คือว่าล่ะ ปีนี้น้ำแช่เพิ่น มีโตที่เน่าตัวนี้ โอ้ เหง้านี่เน่า ลีบเบิดเลย เน่าๆ ลีบๆ <laughs> โอ้ เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง <laughs> มันนากะส่ำมันน้อยนั่นล่ะเนาะ เพิ่นแตกดีอยู่เด้ ระบบหัวเพิ่นดกดีอยู่ ถ้าน้ำบ่แช่ก็คือสิไคอยู่ ป้าแมวก็สิเก็บไปใส่กันกับมันอยู่ไฮ่ซุมน้ำท่วมคือกันนั่นละ เหลือจากน้ำท่วมน่ะ อันขาวๆ นี่เป็นเศษถุงพลาสติก ไอ้ที่ป้าแมวเอามาคลุมมันกันหญ้า ทดลองเอามาคลุมบ่ให้หญ้าขึ้นน่ะนะ เจอแดดเจอหยังเผาเพิ่นกะย่อยสลาย มุ่น เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย <laughs> เป็นหัวส่ำนี่ก็ไคกว่าบ่เป็นอยู่ดอกเนาะ นี่ก็มีบางหัวที่เพิ่นยาวอยู่ แต่ว่าด้วยระบบเพิ่น เพิ่นก็อยากออกดีอยู่ อยากดกดีอยู่ นี่ก็ยาวแน่อยู่ ไคกว่าบ่มีหัวให้เก็บอยู่ดอกเนาะ ไคกว่าน้ำท่วมเบิดอยู่ เอามาฝากส่ำนี่ละ มันนา มันนา <laughs> มันอีเหลืองน้อย แต่ว่าป้าแมวมาปลูกเป็นมันเกือบขวบปีพุ้นละ ไคกว่าบ่ได้อยู่ดอก ขายไอ้ลานน้อยก็ได้ 3 บาท 30 ตังค์อยู่ <laughs> หัวใหญ่หัวน้อยขายราคาเดียวกันนั่นละ <laughs> ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้าแมวเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ